ก็จะมาแนะนำ ligature ที่นิยมที่สุดของ Vandoren ตัวหนึ่งเลยนะครับที่ชื่อว่า Optimum ให้ดูกล่องก่อนเลยนะครับ สวยงามนะครับผม ภายในเนี่ยก็จะ ประกอบไปด้วย ligature มาพร้อมกับ cap เมาส์นะครับนี่ ครับ แล้วก็ ligature Optimum นะครับเขาจะให้ plate มาทั้งหมด3 plate นะครับผม plate ที่1เป็นอย่างนี้เลยครับจะมีขีดตรงกลาง2ขีดนะครับช่วยทำให้เสียงนุ่มขึ้นแล้วก็เป่าง่ายขึ้นครับ plate ต่อไปนะครับผมจะมีขีดข้างบนและข้างล่างอย่างละขีดนะครับ ช่วยทำให้เสียงมีแกนที่แน่นขึ้นแล้วก็เป็นก้อนขึ้นครับ ส่วน plate ที่3จะมีจุด4จุดอยู่แต่ละมุมนะครับผม plate นี้ช่วยทำให้ลิ้นสั่นสะเทือนได้มากขึ้นแล้วก็จะให้ความโล่งมากขึ้นครับ ผมจะสาธิตวิธีการใส่ plate เข้าไปใน ligature นะครับผม นี่ครับก็จะหมุน ligature ออกมานิดนึงนะครับผม ก็เอา plate เนี่ยไว้ตรงกลางแบบนี้ ครับเราจะเห็นไหมไว้อย่างนี้ ครับแล้วก็ดันขึ้นไปเลย จะมีเสียงแป๊กนิดนึงไม่ต้องตกใจนะครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่กับเมาส์กันดู ครับ ลิ้นก็ เมาส์ที่ใช้จะเป็นเมาส์AP3 นะครับ ชึบ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สวยงามเลยทีเดียว ถ้าใครที่กำลังมองหา ligature ที่ ให้ลักษณะเสียงที่นุ่มมีแกนเสียงก็แนะนำเป็น Optimum ของ Vandoren ตัวนี้เลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการ Review ligature และ accessory ต่างๆของทาง Vandoren ครับหากท่านใดสนใจหรืออยากจะเข้ามาทดลองสินค้านะครับก็สามารถเข้ามาทดลองได้ที่ ห้างดนตรียงเสง
ห้างดนตรี Yong Seng
ห้างดนตรี Yong Seng นะครับ จะตั้งอยู่ที่ซอยอรุณอมรินทร์ที่ 26 นะครับสำหรับท่านใดนะครับ มีคำถามสามารถทักมาได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ Yong Seng Music หรือว่าสามารถทักมาได้ที่เพจ Vandoren Thailand โดยตรงได้เลยนะครับ และถ้าสมมติชอบคลิปนี้นะครับ ก็พวกเราอยากจะขอให้ทุกๆท่าน
กดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ
สำหรับวันนี้นะครับ พวกเราวง Gusto Saxophone Quartet นะครับ
Gusto Saxophone Quartet
จะขอลาไปเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมาเจอคลิปต่อไปเลยครับ บ๊ายบาย